สวัสดีครับอยู่กับไทยวูดนะครับ คลิปนี้พา ชมบานประตูไม้สักที่เราเตรียมจัดส่งท่านลูกค้านะครับ บานประตูไม้สักที่ลูกค้าสั่งเซตนี้นะครับก็จะมีทั้ง ประตูไม้สักแบบบานเกล็ดนะครับบานเกล็ดแบบนี้ก็จะมี เอวตรงกลางนะครับแบ่งลูกฟักออกเป็นสองลูกฟักนะครับทั้งด้านบนและด้านล่าง ก็มีทั้งขนาด ความกว้าง เก้าสิบ เซนติเมตรสูง สอง เมตรและขนาดมาตรฐานนะครับ แปดสิบ เซนติเมตรสูง สอง เมตรนะครับ บานเกล็ดก็เหมาะสำหรับห้องน้ำห้องครัวหรือห้องอื่นๆที่ต้องการการระบายอากาศนะครับ อีกเซตหนึ่งนะครับที่ลูกค้าจังหวัดภูเก็ตได้สั่งไว้ก็คือบานประตูแบบโมเดิร์นนะครับบานประตูแบบโมเดิร์นนะครับก็จะเป็นการ วางลูกฟักในแนวขวางนะครับเรียงต่อกันลงมาทั้งผืนของประตูนะครับแต่งเส้นแนวตั้งนะครับจำนวนสี่เส้นเพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับ ถ้าเป็นประตูโมเดิร์นนะครับ แบบแต่งเส้นแล้วก็มีแนวขวางเราจะเรียกว่า ประตูโมเดิร์น แบบผูกโบนะครับก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเซตที่เรา ตรวจเช็คความเรียบร้อยของชิ้นงานก่อนนำส่งท่านลูกค้านะครับ
หลังจากที่เราตรวจเช็คความเรียบร้อยของประตูแล้วนะครับ เราก็จะ ทำการบรรจุภัณฑ์ครับ เพื่อเตรียมจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าไปยังจังหวัดต่างๆนะครับ ทั้งการขนส่งโดยรถของโรงงานและการขนส่งโดยบริษัทขนส่งนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ